พบสมณะซาบซึ้งสิริเตโช และสมณธรรมท่าฟ้ารวิวันโนที่บริเวณชั้นล่างอาคารอเนกประสงค์นะคะ
เพียงคนเรานั้น เกิดมาในชีวิต เพียงคนเราคิด ชีวิตที่เกิดมา เพียงแต่คนนั้น ดิ้นรนค้นหา ทรัพย์สินเงินตรา หอบมาให้แก่ตัว เพียงแค่คนนี้ ชีวิตเพียงน้อยนิด เพียงแค่เราคิด ชีวิตคืออะไร เพียงแค่อาหาร พอเพียงเลี้ยงร่างกาย สิ่งที่ฝากไว้ หลังตายคือความดี พอเพียงแค่เลี้ยงร่างกาย
ที่งานนี้เขาให้เป็นแม่ฐานของจัดในสวนจัดสวนในวัดนะคะ ก็เลยพากลุ่ม แต่ละวันก็พากลุ่มมาจัดสวนนะคะ
เพียงแค่เรานั้น หันมามองดูชีวิต ที่ชั่วทุกทิศ ชีวิตที่ผ่านมา
เจริญธรรมค่ะอารัต
สุขทุกข์โศกเศร้า
เจริญธรรมค่ะ
มัวเมากับมายา
อารัตนะคะปกติอารัตอยู่ฐานงานไหนคะ
ชั่งใจดูว่า คุณค่าคืออะไร
อยู่พลังบุญค่ะ
ค่ะปกติทำอะไรคะที่พลังบุญ
ตอนนี้จัดซื้อค่ะ
เป็นฝ่ายจัดซื้อแต่วันนี้มาทำความ
อ๋อเป็นฝ่ายจัดซื้อ
สะสมทองคำ
สะอาด
<laughs>
ใบไม้ทองคำ
ได้กี่กระสอบนะคะที่กวาด
แค่เลี้ยงร่างกาย พอใจ ในสิ่งที่ตนมี ยินดี ที่เป็นผู้ให้ สุขใจ รับใช้มวลชน เพียงแค่เรานั้น
ค่ะป้าจอมและในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของงานโพธิบูชาหรือว่าเข้าปีที่ 88 ของหลวงปู่เนี่ย
หันมามองดูชีวิต ที่ชั่วทุกทิศ ชีวิตที่ผ่านมา
ป้าจอมมี
สุขทุกข์โศก
ตั้ง
มี
เศร้า
ตบะอะไรหรือว่ามีความ
ความตั้งใจ
มัวเมากับมายา
ตั้งใจอะไรที่จะปฏิบัติบูชาบ้างคะ
ชั่งใจดูว่า
ก็คงจะตั้งใจ
คุณค่าคืออะไร
ลดกิเลสนี่แหละค่ะ
อืม
ค่ะเจริญธรรมค่ะอาจินคะวันนี้อาจินมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
เป็นลูกมือค่ะเป็นลูกมือช่วยเด็ดผัก
อ๋อเป็นลูกมือ
ปกติอาจินทำงานอยู่ฐานไหนคะในบวรสติอโศก
ทำอยู่เครือบริษัทพลังบุญค่ะ
อ๋อบริษัทพลังบุญใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรคะในนั้น
ก็ ผู้ช่วยฝ่ายการเงินแล้วก็บัญชี
โหทำบัญชีนะคะ แล้ว
ค่ะเป็นผู้ช่วย
จากที่ ค่ะจากที่ทำบัญชีแล้วมาปอกผักลอกผักอะไรอย่างนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อปกติก็ทำอยู่แล้ว
อ๋อทำอยู่แล้วในแต่ละฐานงานก็จะมีการมาลงครัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใน ค่ะในแต่ละอาทิตย์ก็จะผลัดกันมาทำงานฐานเจริญธรรมค่ะ
ค่ะ
เออค่ะ
ป้า เก็บผ้าบอกว่าเก็บหางเสร็จแล้วเมื่อกี้ทำอะไรกันคะ
โอ้เมื่อกี้เหรอคะ เมื่อกี้ก็ทำผักหลายอย่างนะคะ
อ่า
เตรียม เช่นยอดฟักแม้วเตรียมไว้ผัดพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำผักลวกก็จะมีผักบุ้ง
อืม
นะ แล้วก็ผักโขม
ค่ะ
แล้วก็มีผักชายาด้วยนะคะ ที่เตรียมเอาไว้สำหรับอาหารวันพรุ่งนี้นะคะ
พืชผักนี้เนี่ยก็มาจากผักพื้นบ้าน
โอ้ใช่ค่ะ ผักพื้นบ้านคือสวนของเราเองคือสวน42แล้วก็สวนสองศอกนะคะ ที่เราไปเก็บมานะคะ
ค่ะ ค่ะแล้ว
สดๆใหม่ๆเลยค่ะ
อ๋อ
ทานด้วยความปลอดภัยนะคะ
<chuckles> ปลอด